ว่าเป็นลักษณะเขากับเราทางละเอียดจะเป็นอย่างนั้นแต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ครอบครัวเราครอบครัวเขาสังคมเราสังคมเขาบ้านเราบ้านเขาอย่างเป็นต้นนะเอาล่ะกลับมาถึงประเด็นคำว่ามันสำคัญเพราะเนื่องมาจากว่ามนุษย์เรามีอยู่คำคำหนึ่งที่ใช้กันว่าใจเขาใจเราไงต่อใจเขาใจเราใจคืออะไรใจคือความคิดเราคิดอะไรคิดยังไงเขาคิดอะไรคิดยังไงถ้าหากว่าสิ่งนี้รูปร่างมันเป็นอย่างนี้ถ้าเอ่ยชื่อมาเรียกขานกันแล้วเข้าใจตรงกันไหมเนี่ยเข้าใจไม่ตรงกันระหว่างเขากับเราก็คุยกันไม่รู้เรื่องต่อเนี่ยเพราะฉะนั้นการเป็นเขาเป็นเราหรือว่าทัศนคติหรือว่าเซนส์ออกมาเป็นเขาเป็นเราเนี่ยถ้าคนไหนที่จับวางตัวได้ดีคนคนนั้นก็จะไปอยู่ในสถานที่ใดก็ได้อยู่กับคนทั่วไปได้อยู่หนึ่งต่อหนึ่งได้อยู่หนึ่งต่อร้อยหนึ่งต่อล้านได้ถ้าแยกแยะอย่างนี้ทีนี้มันกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมเดียวเท่านั้นที่จะอยู่ด้วยกันทำงานกันได้มนุษย์เราเนี่ยอย่างเช่นกินข้าวก็กินข้าวด้วยกันนะหนึ่งต่อหนึ่งอย่างเงี้ยในคำว่าเขากับเราทำยังไงล่ะฮะจะรวมจะหลอมรวมระหว่างเขากับเราให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเอาเหอะแต่ต้องเข้าใจอ่ะไม่ว่าเขาคนนั้นจะมาเข้าใจลุงเนี้ยแล้วลุงเข้าใจเขาคนนั้นเยอะๆๆแต่ถ้าหากวันหนึ่งลุงไปเจอเขาคนนั้นที่ไหนก็ไหนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้เราก็จะเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเพราะว่าเราทำใจเราหรือว่าเราเข้าใจเขากับเรามันค่อนข้างจะลงตัวกันนะฮะคำว่าเขากับเราตรงนี้ต้องแยกให้ได้ว่ามันทั้งด้านทั้งความคิดด้านการกระทำหรือทัศนคติที่พูดถึงกันทั่วๆไปนะส่วนมากมันจะจูนกันไม่ได้มันก็เลยเกิดการทะเลาะกันเช่นผู้นำกับผู้ตามเงี้ยอย่างผู้ตามบอกเออเขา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 ผู้นำเขาพูดมาถึงฝั่งเราเขาก็ว่าเขาเขาเหมือนกันเนี่ยผู้นำผู้ตามเนี่ยมันนำเรื่องอะไรตามกันไปทำไมนะอย่างนี้เป็นต้นถ้าหากว่าจำแนกแจกแจงออกได้ดีในสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ใครก็ตามที่สามารถจำแนกแจกแจงแยกแยะย่อยๆได้คนคนนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือผู้ตามมันก็ย่อมอยู่ในฐานะที่มันสามารถจะบูรณาการกันได้ทำให้สังคมมันดีขึ้นหรือว่าทำให้องค์รวมในแบบองค์พยพมันจะไปได้อย่างเป็นกว้างขวางใหญ่โตทัศนคติอย่างนี้นะฮะใครอะไรเป็นคนที่หลอมได้รวมได้พระศาสดาได้ไหมครูบาอาจารย์ได้ไหมครับเนี่ยยากนะมันก็ต้องเข้าใจกับทุกๆคนนะเป็นปัจเจกบุคคลคำพูดคำว่าเราคือเราเขาคือเขาเมื่อเวลาต้องการความต้องการอะไรคนนั้นต้องการอะไรต้องการเหมือนกันทัศนคติเหมือนกันเทสอันเดียวกันมันก็ไปกันได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ต้องมาหลอมรวมว่าความต้องการของแต่ละคนเนี่ยว่าต้องการอะไรกันบ้างในแต่ละวันในแต่ละเรื่องเช่นอาหารเครื่องนุ่งห่มนะแล้วก็อะไรอาหารเครื่องนุ่งห่มของใช้ไม้สอยเหล่านี้เป็นต้นหรืออะไรเครื่องอำนวยความสะดวกต้องการเหมือนกันไหมเนี่ยจะไปกันใหญ่แล้วสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วมันต้องมาจับว่าเราคือใครเนาะต้องการอะไรเนาะไม่ต้องออกมาให้ได้เขาก็น่าจะไม่ต่างกับเรา เขาไม่น่าต่างจากเราหรือเขาต่างก็ต่างสถานที่ต่างโอกาสต่างเวลาต่างวัยอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าต่างสถานะอย่างเงี้ยเราก็ต้องแยกไปให้ได้แต่ทั้งหมดนั้นถ้ารวมกันได้มันก็ถือว่าดีแต่ทั้งหมดเราคือเราต้องยืนให้อยู่ยืนให้ได้แล้วปรับตัวเราเข้ากับใครก็ได้ในโลกนี้มันก็สามารถที่จะไปไหนทำอะไรกันได้ความไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันมันก็จะเกิดขึ้นไปไหนเป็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 นเพื่อนเป็นพวกเป็นพ้องคือมนุษย์เดียวกันเห็นไหมถ้าหากว่าคิดได้อย่างนี้มันก็น่าจะจบนะครับ Thank you very big.